สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ แฟนๆ เต็นท์รถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับอูอีกแล้ว และอูก็จะมารีวิวรถกระบะอีกหนึ่งรุ่น เป็นสีดำคันที่อยู่ข้างๆอูตรงนี้นะคะ ซูมมาใกล้ๆเลย วันนี้เราจะพาไปชมรถกระบะ ยี่ห้อนิสสัน เป็น NP300 Open Cab นะคะลูกค้าเครื่อง 2.5 Turbo นะคะ VG Turbo ตัวนี้แรงม้าก็จะมากกว่ารุ่นปกติก็คือ เครื่อง 2.5 VG Turbo NP 300 คันนี้นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้าก็ขับสนุกสนุกกันไปเลยทีเดียว คันนี้เป็นสีดำนะคะ รถปี 2017 เป็นแม็กขอบ 18 นิ้วนะคะ อย่างคลิปก่อนๆที่อุ๊เคยสอนวิธีดูขอบ ล้อแม็กไปแล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็น 255/55 R18 ก็หมายความว่าล้อแม็กคันนี้ขอบ 18 นิ้วนะคะ ลูกค้า ปียางเป็นปี 2019 ผลิตเมื่อสัปดาห์ที่ 29 นะคะ ดูได้จากตรงนี้นะ ที่เคยทำไว้ใน EP ก่อนๆนะคะ ลูกค้าสัปดาห์ที่ 29 ปี 2019 ดอกยางยังถือว่าโอเค สวยงามดีอยู่เลย ใส่มาให้พร้อมเรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดูแม็กไลเนอร์ โอเค คันนี้แม็กไลเนอร์สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเป็นแม็กไลเนอร์ของนิสสันเองเลย ไม่ได้เป็นแม็ก จากยี่ห้ออื่น ก็คือเป็นแม็กจากโรงงานของเขาเลยผลิตจากนิสสันโดยตรงเลยนะคะ สภาพด้านหลังใหม่มากเลย รถไม่ค่อยได้ใช้งานในการบรรทุกด้านหลังนะคะ ลูกค้าขออนุญาตปิดนะ โอเค มีสติกเกอร์นาวาร่าติดอยู่เรียบร้อย เดี๋ยวคราวนี้อูจะพาไปดูภายในของ Nissan Navara NP 300 Open Cab ปี 2017 คันนี้นะคะ ว่าภายในเนี่ยมีออปชันอะไรยังไงบ้างไปดูกันค่ะ คราวนี้เรามาชมข้างในกันบ้างนะคะ NP 300 ปี 2017 Open Cab ตัวนี้ เริ่มต้นเลยอูอยากให้มาดูที่เลขไมล์กันก่อนเนาะอูยังไม่ได้สตาร์ทนะคะ แต่หมุนกุญแจมา 1 จึ๊กให้เห็นเพื่อให้ไฟหน้าจอมันโชว์ว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 50,376 กิโลเมตรนะคะ เลขไมล์ตรวจสอบได้เลยนะ เราการันตีเลขไมล์ทุกคันนะคะ และแน่นอนค่ะเมื่อเป็น ตัว S NP 300 2017 คันนี้ย่อมต้องมี Airbag ที่ฝั่งคนขับนะคะ 1 ใบ แล้วก็มี Airbag อยู่ที่ฝั่งผู้โดยสารด้วยกันนะคะ อีก 1 ใบ ตรงนี้นะ เดี๋ยวยังไงน้องปุ๊กแอดมินจะซูมมาให้เห็นว่ามี Airbag อยู่ที่ทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารที่นั่งข้างเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนะ คราวนี้เรากลับมาดูที่พวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยของ Nissan NP 300 ปี 2017 คันนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยหนัง สีเทาแบบนี้ โอเค เป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะคะ ลูกค้า นี้มาพร้อมกับเกียร์ 6 สปีดนะคะ ลูกค้าดูได้จากที่หัวเกียร์นะ ก็จะมีเกียร์ทั้งหมด 6 สปีดด้วยกัน แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับระบบวิทยุที่เล่นได้ทั้ง CD MP3 Disc Media ครบวงจรเลยทีเดียว มีเมนู iPod ให้ด้วย ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับ iPod เชื่อมต่อกับมือถือได้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวอูขออนุญาตนะ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูว่าระบบส่องสว่าง ระบบแอร์ ระบบเครื่องเสียงเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมนะคะ ก่อนสตาร์ทเครื่องนะ เช็คก่อนว่ารถอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างหรือเปล่า โอเค เครื่องติดเรียบร้อยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวขอ test แอร์นะ นี่นะคะเป็นแผงคอนโซลด้านหน้าควบคุมแอร์นะคะ อันนี้ควบคุมพัดลมแอร์ ใช้งานได้ทุกเบอร์ เราก็ปรับได้เหมือนกันนะคะ ว่าจะให้แอร์ออกมาที่พุ่งมาด้านหน้าอย่างเดียว หรือว่าจะลงเท้าด้วย นะพอปรับลงเท้าอูก็จะมีความรู้สึกเย็นเท้านิดนึง หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะคะ แต่คิดว่าน่าจะทราบกันแล้วแหละ แต่บอกกันไว้หน่อย ตัวนี้ก็คือเป็นตัวไล่ฝ้านะคะ เห็นไหมที่เป็นสีส้มๆตัวนี้เราก็สามารถปรับมาไล่ฝ้าได้เหมือนกัน วิทยุเดี๋ยวขอ test ให้ฟังนะคะ โอ้โห ได้ยินไหมเอ่ย ใช้งานได้ปกติเลย ขออนุญาตปิดนะ นอกจากที่วางแก้วตรงด้านคอนโซลกลางแล้วนะคะ ซ้ายขวาฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีที่ใส่แก้วน้ำใส่ขวดน้ำดื่มได้ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีเครื่องดื่มอะไรเยอะแยะมากมาย ให้ลองชิมลองทานกัน แล้วคันนี้นะคะ ความพิเศษของเขาก็คือเขามีกล้องมองหลังเพื่อความปลอดภัย เพราะว่ารถกระบะเนี่ยเวลาลูกค้าถอยหลังบางทีเนี่ยเราจะกะไม่ถูกมันจะไม่เหมือนรถยนต์นั่งแบบรถซีดานรถเก๋งอะค่ะลูกค้ามันจะสั้นใช่ไหมเราก็มองไปก็เห็นแล้วว่าโอ๊ยท้ายฉันจะโดนไม่โดน แต่รถกระบะเนี่ยบางทีเวลาเราเข้าช่องตามห้างสรรพสินค้าเนี่ย มันกะยากเหมือนกันนะคุณลูกค้า เดี๋ยวคราวนี้พอมีกล้องเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ เดี๋ยวอูจะ test ให้ดูนะคะ ว่าเวลาถอยหลังแล้วภาพด้านหลังเนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือจะเข้าเกียร์ให้ลูกค้าดูเฉยๆนะว่ามันจะเป็นภาพยังไงก็คือ วิธีการเข้าเกียร์ถอยหลังคันนี้ต้องกดลงไปนิดนึงก่อน ลูกค้าอาจจะมองไม่เห็นแต่ถ้ามาลองทดลองขับจะรู้กดไปแล้วก็ ดึงลงมาเข้าเป็นเกียร์ N นี่นะคะ อันนี้คือภาพด้านหลังของการถอยหลัง แต่อูยังไม่ได้ถอยจริงนะ อันนี้คืออูเหยียบเบรกไว้แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลัง เห็นชัดแล้วก็มุมมองกว้างมากเลยนะคะ ก็จะทำให้เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นโอเค หลังจากดูด้าน คนขับและผู้โดยสารไปแล้ว เดี๋ยวคราวนี้อูจะพาไปดูเบาะแคปทางด้านหลังบ้าง ว่าเขากว้างขวางแล้วก็นั่งได้หรือใส่ของได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะคะต้าเอ๋มาแล้ว คราวนี้มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้เป็น Open Cab นะคะ แคปสามารถเปิดได้ก็จะเพิ่มความกว้าง เวลาเราจะขึ้นนั่งด้านหลังเนี่ยมันก็จะง่ายไม่ต้องแบบว่ามาพับเบาะคนขับแล้วก็ปีนขึ้น ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมือจับ ไว้เปิดได้ โอเค เปิดออกมาก็จะกว้างแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า เห็นตามโฆษณาไหมที่ว่าเขาใส่ของใหญ่ๆ ปกติถ้าเราเปิดตัวนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ เวลาเราจะเอาของขึ้นเนี่ย เราก็จะต้องพับเบาะคนขับ แบบนี้ แล้วก็จะต้องแบบ ลำบากลำบนเอาของมาวาง แต่พอเราเปิดได้มันก็กว้างขวางเลย ลูกค้าอาจจะไม่ต้องพับเบาะก็ได้ แต่ถ้าพับเบาะมันก็จะเพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นไปนั่งชึบแบบนี้อุขึ้นได้ง่าย ๆ เลยเบาะหนังสีครีมสภาพเหมือนใหม่นะคะ ลูกค้าด้านหลังก็ ใส่เอกสารหรือว่าใส่ของได้อยู่ และก็นี่เดี๋ยวอูขออนุญาตปิดนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเขามีช่องเก็บของอยู่ตรงไหนบ้าง โอเค ปิดแล้ว ก็ด้านข้างนะคะของเบาะแคปเนี่ยก็มีช่องสำหรับใส่ของหรือใส่แก้วกาแฟ ใส่แก้วน้ำได้ และนอกจากนี้นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลว่านั่งข้างหลังแล้วแอร์จะไม่ถึงค่ะ เพราะว่ามีแอร์มาให้ด้วยนี่ ตรงนี้นะคะ สำหรับผู้โดยสารที่นั่งเบาะแคป ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย มีแอร์มาให้ หรืออยากอ่านหนังสือก็แน่นอนค่ะ มีไฟอยู่ด้านบนเปิดอ่านได้แยกจากด้านหน้านะคะ คุณลูกค้า เบาะคันนี้ใหม่มากเลยนะ แบบว่า เหมือนไม่เคยผ่านการใช้งานมากเลยอะ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆของรถกันนะคะ คราวนี้นะคะ อูจะพามาดูห้องเครื่องของ กระบะนิสสัน NP300 ปี 2017 Open Cab คันนี้กันนะคะ ว่าสภาพห้องเครื่องหรือเครื่องเป็นยังไงบ้าง ในรถ แทบจะทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าเวลาเรา ก่อนจะเปิดฝากระโปรงเนี่ยเราก็จะต้องปลดล็อกด้านในก่อน หลังจากนั้นเวลาจะเปิดเนี่ย แต่ละยี่ห้อก็จะคล้ายๆกันลองเอามือสอดเข้าไปได้เราจะเจอเดือย เดี๋ยววันนี้จะซูมให้เห็นนะ แต่ตอนนี้เราจะมองไม่เห็นใช่ไหมแต่เวลาจะเปิดเนี่ยลองเอามือผ่านไปเอานิ้วลูดผ่านไป เราจะเจอเดือยหนึ่งเดือย จะได้ยินเสียงไหมลูกค้าเนี่ยพอเราเจอเดือยตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกไว้ให้เราผลักไปข้างๆ แล้วก็ค่อยเปิดฝากระโปรงขึ้น โชะโอเค เดี๋ยวก่อนหาที่นี้ไม่เจอ อ๋อ อยู่ด้านข้างนะคุณลูกค้า อันเนี้ย เขาก็จะมีลูกศรบอกไว้นะคะ แต่ละยี่ห้อว่า ให้ค้ำตรงไหน อันนี้ก็จะมีลูกศรบอกเนี่ย เพราะว่ารูมันเยอะใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวไปใส่ผิดรู อันนี้ก็จะบอกไว้ว่าค้ำตรงนี้นะจ๊ะ มีลูกศรชี้ให้เรียบร้อย ห้องเครื่องภายในนะคะ สะอาดเอี่ยม และแน่นอนค่ะ เราการันตีว่ารถไม่มีการผ่าเครื่อง ไม่มีการโอเวอร์ฮอลใดๆทั้งสิ้น อันนี้คือทุกอย่างยังเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินของเราก็น้องปุ๊กของเราก็จะซูมไปให้เห็นว่าแต่ละจุดเนี่ย รอยสีอาร์คยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็คมมาก ทุกอย่างเดิมๆไม่ได้มีการแกะอะไรเลยนะคะคุณลูกค้าอย่างที่อูแจ้งลองพาช่างมาดูมา test ได้เลยทุกซอกนี่ยังคมอยู่เลยนี่คืออูจับไปยังได้ยินเสียงเลยว่าแบบ คือมันคมมากจริงๆแบตเตอรี่คันนี้นะคะเป็น GS แบตเตอรี่นะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวเมื่อกี้ที่บอกว่าเวลาเราเปิดฝากระโปรงเนี่ยเราจะเจอเดือยที่เป็นตัวล็อกไว้อันนี้พามาดูเลยอันนี้คือเดือยที่ล็อกไว้ ปกติถ้าฝากระโปรงปิดใช่ไหมเราก็จะมองไม่เห็นแต่เราเอามือลูบมาอย่างเงี้ยปุ๊บนิ้วเราก็จะโดนวิธีการที่เราจะเปิดก็คือเราก็ผลักมา มันก็จะปลดล็อกตัวนี้ แล้วคุณลูกค้าก็ดันฝากระโปรงขึ้นง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนคุณลูกค้าค่ะ โอเคขออนุญาตปิดนะ ค่ะหลังจากที่อุพาไปชมภายนอกภายในห้องเครื่อง แม็กยางเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาที่ราคากันบ้างดีกว่านะคะ Nissan NP300 Open Cab ปี 2017 คันนี้นะคะราคาไม่แรงเลยค่ะคุณลูกค้าอยู่ที่ 349,900 บาทเท่านั้นนะคะ 349,900 บาท คุณลูกค้ามาซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วอย่างที่แจ้งคันนี้นะคะออปชันที่เด่นๆของเขาก็คืออย่างแรกคือเขาแต่งล้อแม็กมาเรียบร้อยขอบ 18 นิ้ว ยางก็ปี 2019 สัปดาห์ที่ 29 ยางยังถือว่าใช้ได้อยู่นะคะลูกค้าแล้วก็ออปชันที่น่าสนใจของเขาก็คือมีกล้องมองหลังเวลาที่คุณลูกค้าถอยหลัง เต็นท์สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะเรามีบริการ 3 สาขา สาขากรุงเทพอยู่ที่ถนนกัลปพฤกษ์เขตบางแคนะคะคุณลูกค้าติดตลาดน้ำสำเพ็ง 2 สาขาขอนแก่นอยู่อำเภอเมืองขอนแก่นถนนมาริวันแล้วก็สาขาบ่อวินปลวกแดงติดวัดมาบยางพรเปิดบริการทุกวันนะคะคุณลูกค้าไม่มีวันหยุดจะเข้ามาวันไหนติดต่อสายด่วนของเราได้ที่ 089-969-5577 ทุกช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube Instagram หรือว่า Line แอดน้องปุ๊กแอดมินจะขึ้นให้ที่ด้านล่างนะคะหรือถ้า ไม่ทันยังไงเอาเป็นว่าจำเบอร์ สายด่วนของเราไว้ละกัน 089-969-5577 โทรมาได้ทุกวันนะคะคุณลูกค้าเรายินดีที่จะให้บริการไม่ว่าจะเป็นสอบถามเรื่องตัวรถหรือเรื่องการจัดไฟแนนซ์และจะมีทริคหรือมี อะไรเล็กๆน้อยๆมาเป็นคลิปมาเป็น EP ที่สร้างสาระประโยชน์ให้กับคุณลูกค้าชม อะไรกันบ้างในคลิปต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะวันนี้อุลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันวันหน้าสวัสดีค่ะ